สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมวันนี้มากับน้องไก่นะครับผมก็ใส่เสื้อดำมานะครับผมก็ตามนั้นครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็วันนี้นะครับนำของไหว้ นะครับผมนำของไหว้มาไหว้เจ้าแม่นะครับก็จะเป็นพวกของหวานเนาะท่านผู้ชมมีผลไม้นะครับก็หลายอย่างเลย นะครับวันนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าตอนผมขับรถมานะแดดนะครับ <laughs> แดดแดงมากตอนนี้ก้อนเมฆก็เยอะก็บังแดดให้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ อยู่กลางทุ่งนาครับตอนนี้ ลมเย็นดีมากเลยนะครับก็คือนะครับเลขเข้านะท่านผู้ชมทั้งเลขธูปแล้วก็รูปแป้งเลย นะครับอ่ะวันนี้นะครับมา ถวายของไหว้นะครับผมก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูข้างในนะครับตอนนี้ผมก็มองไปยังไม่ได้เดินไปนะยังไม่ได้ดูอะไรเลย นะครับผมก็เดี๋ยวเตรียมของไหว้อะไรเข้าไปเลย นะครับก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ ได้ร่วมนะครับซื้อของไหว้นะครับอะไรต่างๆก็เล็กๆน้อยๆเนาะท่านผู้ชม ก็ตามกำลังศรัทธานะครับเพราะว่าเห็นหลายคนนะครับเสียดายนะเสียดายแทนหลายๆท่านเลยนะครับที่ จดไว้แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามต่อให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวจุดเลขธูปแล้วก็โค้งสุดท้ายก็จะเป็นรูปแป้งเหมือนเดิมนะครับก็ รอติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาถวายของไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีก่อนครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทั้งบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำด้วยนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเตรียมของไหว้นะครับแล้วก็เข้าไปข้างใน นะครับน่าจะมีผมมองไปเนี่ยเห็นกระถางดอกไม้ล้มด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะครับ ว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็ช่วงเช้าเมื่อกี้ก็ฝนตกด้วย นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ก็แดดแล้ว นะท่านผู้ชม <laughs> ลมจริงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน ลมแรงนะครับเนี่ย ลมแรงเลย ก็เป็นโฟมนะครับไม่หนักมากก็เลยล้มนะครับเดี๋ยวผมเอาตั้งไว้ข้างล่างดีกว่าท่านผู้ชมเพราะเหมือนเราตั้งไว้ข้างบนก็จะล้ม ตกลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวันมานี่โอ้เจ้าแม่ให้เขาอีหลี เอาสองตัว เทิงเรียกถูกเทิงรูปแปลงเลย นะครับก็เดี๋ยวอันนี้เหมือนชุดเจ้าแม่หล่นเลยชม เดี๋ยวขึ้นให้เจ้าแม่นะครับ สังวาน สวยมากครับ อ๋อนี่ท่านผู้ชมนิ้วหักนะครับน่าจะล้มนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงนิ้วเนี่ยหายไปไหนนะ ว่า ล้มลงมาเนี่ยฝั่งนี้น่าจะ แต่ว่านิ้วไม่รู้ไปไหนอะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้สังเกตนะเพิ่งสังเกตนะครับเนี่ย ก็อันนี้มีเหมือนมีคนมา จุดธูปขอโชคขอลาภนะครับ อันนี้เป็นตัวเลย224นะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าของงวดไหนนะท่านผู้ชม แต่ว่ามี ชาวบ้านมั้งนะครับมาจุด เราจะได้เก็บนะครับทำความสะอาดตรงนี้ขึ้นนะครับ โอเค นี่มากับน้องไก่ก็ น้องไก่น่ารักนะครับ <laughs> เก็บของเก็บอะไรเนี่ยไม่ต้องบอกเลย นะครับเนี่ย บรรยากาศนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เรามาเตรียมของไหว้อะไรต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะจัดสถานที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วย นะครับเนี่ยแดดมาแล้วคุณผู้ชมอาจจะได้ ไปไหว้ตรงไหนเนาะท่านผู้ชม อาจจะได้ยืนไหว้อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะเพราะแดดร้อนมากเลย นะครับโอเค ตามนั้นครับผมเดี๋ยวไปเตรียมของไหว้กันครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาต ตรงนู้นมันแดดนะครับผมก็เลยเดี๋ยวขอมาเตรียมของไหว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยยกไปถวายเจ้าแม่ตรงนู้นนะครับผมอาจจะมีเสียงลมนะครับผมก็ต้องขอโทษขอไปเดี๋ยวผมนั่งบังลมไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมนั่งบังลมไว้อย่างสิ ไม่รู้ว่าลม อาจจะมีเสียงลมเข้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวขวดน้ำขวดอะไรค่อยไปเปิดอยู่นู่นเดี๋ยวเตรียม ผลไม้ใส่ถาดนะครับผม ก็แดดค่อนข้างจะแรงนะครับแดดแรงอยู่ ตอนแรกว่าจะมาตอนเช้าครับว่าจะมาตอนเช้าแล้วทีนี้ ฝนตกนะครับ ก็ครึ้มมาตกเบาๆแล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับช่วงนี้ก็พายุเข้า นะครับ อันนี้ก็ได้ของผลไม้นะครับ มะพร้าวมีสาลี่นะครับ ก็ได้น้องไก่ครับช่วยครับวันนี้ เหมือนเดิม <laughs> สับปะรดก็สวยมากเลยเนี่ย สุกเหลืองเลย โอเค ครับก็ แดดค่อนข้างจะร้อนแต่ว่ามีมะพร้าวอีก ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวค่อย ไปปอกอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยวันนี้ก็ได้ผลไม้มาประมาณนี้นะครับผม ก็ตามกำลัง เสียงอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเตรียมเสร็จเรียบร้อย ดอกไม้ แต่แดดเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ไหนๆก็ได้มาแล้วครับไม่เป็นไรวันนี้ได้ถวายผลไม้เจ้าแม่แน่นอน นะครับโอเคเดี๋ยวเรายก ไปตรงนู้นครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชม บ่อไก่นะครับ ไปเรา เดี๋ยวไปดูตรงสถานที่ตรงนี้ก่อน โอเคครับ เปิดเลย น้ำ แดดสุดๆครับวันนี้ดู <laughs> คุณผู้ชม แดดแรงมากเลย ฝนก็เพิ่งตกไปนะ <laughs> โอเค ได้แล้วเดี๋ยวมะพร้าวอีกลูกหนึ่งจะเฉาะนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำแดงน้ำอะไรกัน ตอนนี้ผมหาที่ <laughs> ตั้งกล้องตั้งอะไรน่าจะได้อยู่ตรงนู้นนะครับ บังแดดได้อยู่ โอเค นะโอเคครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับผู้ชมก็ เดี๋ยวจะได้ ยืนไหว้นะครับเพราะว่านั่งไหว้ตรงนี้ก็แดดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับต้องขอ อนุญาตเจ้าแม่นะครับเดี๋ยวให้น้องไก่เตรียม ดอกไม้นะครับ แดดร้อนมากครับ <laughs> ชม ไม่เป็นไรนะครับผม เทียนติดไหมเนี่ย แกะ ลมก็ดีนะครับวันนี้ กล้องจะล้มไหมเนี่ย ล้มไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่ล้ม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมถวายของไหว้นะครับมา ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะที่ยืนแล้วก็ นี่นะครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel น้องไก่พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงเจ้าแม่ มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้บ่ว่าจะเป็นผลไม้หลายอย่างเลยมื้อนี้ แล้วก็น้ำแดงน้ำดื่มมาไหว้เจ้าแม่ให้มาให้เจ้าแม่ ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ให้เข้าอีหลีสองตัวเทิงเลขธูปเทิงเลขรูปแป้ง เทิงเหนือเทิงใต้เลย FC เพิ่นก็ได้อยู่ ได้บ่หลายลูกหลานก็ได้ นำมาไหว้มื้อนี้ก็ FC กับ FC เพิ่นก็ได้ฝากมานำลูกหลานก็ได้ซื้อมานำ ก็ให้เจ้าแม่มากินอิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ เดี๋ยวลูกหลานจะได้มาขอเลขเด็ดไปฝาก FC เทิงเลขธูปเทิงเลขรูปแป้ง ให้เจ้าแม่เผยให้เขา3ตัวตรงๆเด้อบัดนี้ เจ้าแม่ให้2ตัวแล้วบัดงวดนี้เจ้าแม่ให้เขา3ตัวเด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุให้ลูกหลานให้ FC ผู้ใดที่ได้รับชมให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อเจ้าแม่สาธุ โอ้โหคุณผู้ชม ร้อนมากครับใส่เสื้อดำยิ่งดูดแสงนี่ร้อนมาก นะครับวันนี้ก็ มาเลี้ยงของไหว้เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยว เลขธูปนะครับเดี๋ยวมาจุดตอนกลางคืนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาวันไหนนะครับผม วันนี้ก็ถวายของไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณต่างๆนะครับตรงที่ผมลูบแป้งว่ายังเป็นตัวเดิมอยู่ไหม นะครับผมแล้วก็บริเวณทั้งบริเวณเก่าบริเวณใหม่ด้วยนะครับบริเวณใหม่เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชม มาลูบแล้วเลขชัดมากเลยนะ เลขชัดมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ไปครับผมเพราะแดดร้อนมากตอนนี้ไป ไปครับผมเดี๋ยวไปดูตรงบริเวณเก่าก่อนนะ ว่ายังเป็น ยังไง โหเนี่ยท่านผู้ชมก็ยัง มี FC มาลูบแป้งขออยู่นะตรงเนี้ย นะครับ เห็นเป็น ตัวนี้เป็นเหมือน มันเป็นเลข8 7นะเหมือนเขาได้อยู่นะเนี่ย เป็น6หรือเป็น8เนี่ย6หรือ8นี่แหละตรงนี้เป็น7นะครับ เนี่ยเห็นไหม มี7อยู่ข้างหลังด้วยนะครับเนี่ย ไม่6ก็8นะครับตรงเนี้ย ก็น่าจะมี FC ได้อยู่ นะครับเพราะว่ารอยรูปยิ่งน่าจะใหม่ๆอยู่เลย นะครับ โอเคแต่ว่านิ้วเจ้าแม่ตะเคียนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชมนะ ที่หักไปนะครับเดี๋ยวจะได้มาซ่อมนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่านิ้วอยู่ตรงไหนนะอาจจะอยู่กับหนุ่มอาร์มไหมก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ผมลูบแป้งตรงที่ใหม่ด้วยที่ว่าเข้า ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเข้าร่มไม่ใช่อะไรคือฝั่งนี้ร่มนะครับ เดี๋ยวมาดู โอ้แต่ว่าลบไปแล้วท่านผู้ชม เนี่ยลบไปแล้ว หายไปเลย วันนั้น จำได้ว่าจะน่าจะอยู่ประมาณแถวๆเนี้ยท่านผู้ชม แต่วันนี้หายไปแล้วนะครับไม่มีแล้ว ไม่มีเลยไม่มีเค้าโครงอันเดิมอยู่เลย หายไปเลยครับ แต่ว่าเข้านะท่านผู้ชม2 3ตัว2ตัว เป็น8เป็น9เป็น7นะครับ8 9 7มี3อยู่ตรงข้างหลังนะครับ หายไปเลยพอหมดงวดนี้ก็หายไปเลยนะครับเนี่ย แม่ให้จริงนะครับเหลือ3ตัวนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข้าทุกงวดเลยนะครับ ทั้งแต่ว่าดีเมื่อกี้เนี่ยเข้าทั้งเลขธูปเข้าทั้งรูปแป้ง นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ข้างหลัง ชุดก็ไม่หล่นแล้วนะครับ ไม่หล่นแล้วเพราะว่ามี2ชั้นเนี่ยเอาห้อยไว้ข้างในนะครับผม อ๋อน้ำมันย้อย น้องไก่บอกน้ำย้อยเข้ามาก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม พาไปดูตรงแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลยแต่ร้อนนิดนึงนะครับ ตรงที่แม่ลงมาเล่นน้ำมาอาบน้ำนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม เดี๋ยวตอนกลางคืนมาขอจุดเลขธูปนะครับ เดี๋ยวตอนคืนมาจุดเลขธูปแล้วก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับ มาลูบแป้งเช่นเคยนะครับ ผมรอติดตามได้เลยนะครับ แต่ว่าวันไหนต้องดูอีกทีนะครับ รอติดตามในช่องอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าฝนน่ะไม่รู้ว่าจะมาวันไหนผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์ตามนั้นนะครับ ผมก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ เดี๋ยวผมดับเทียนก่อน เดี๋ยวลืมโอเคนะครับ ก็ตามนั้นครับผมเจ้าแม่ให้จริงนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่เดี๋ยวลูกหลานจะมาขอเลขธูปให้เจ้าแม่เผยให้เห็น3ตัวแล้วก็ให้เข่า3ตัวนะเด้องวดนี้ปังปัง FC ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคนสาธุโอเคครับคุณผู้ชมก็ตามนั้นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็คด้วยนะครับผมโอเคตามนั้นเดี๋ยวค่อยเจอกัน EP หน้านะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านนะครับใครที่จะร่วมซื้อของไหว้อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับ ผมก็ขอบคุณแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านเลยนะครับ ตามนั้นครับสำหรับวันนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ